พอยัง
พอจ้ะ
มึงพอนี่
เอาสามตัวนี่เลย
เอาทำเดี๋ยว ตัดเลยเนาะเนาะ
พอจริงๆนี่ลูกกูว่ากูยังบ่พอดิ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนี ชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้เรามีโอกาสดีมาขอเลขเด็ดกับปู่ฤาษีตาไฟหรือว่าฤาษีชุ่มนั่นเองนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปติดตามรับชมกันค่ะว่าจะได้เลขตัวไหนนะคะ
ชวนกันมานี่ สมบูรณ์ทุกคนสมบูรณ์ทุกคน
อะไรเนาะ ปู่หาเลย
ตะคุบให้อยู่ดิ
ตะคุบไปพรุ่งนี้เนี่ย
ตะคุบเลขแล้วนะเออ
ไอ้พรุ่งนี้เนาะสิบหกเนาะ
เอ้า มึงที่มานั่งยิ้มอยู่ไอ้เหรอ บ่ต้องถามดอกเรื่องลูก เอาเรื่องที่เจ้าของอยากกินได้ก่อน
ที่มีโชคมีลาภไหมลูกปู่
เออ โชคดี
สามตัว
ก็อีนางหน่อยมันก็ให้มึงไม่ใช่นี่ โอ้ ลูกสาวตัวหน่อยๆนั่นเออปากดีกันเนาะ เออ เอาลูกว่ามา จะเอาเท่าไร
หาก็อยากได้มดดีมดสินนั่นแหละเนาะ
เออ เอาปานนั้นนี่นี่มันไม่ถึงเด้เออ
ได้เท่าไรก็ได้ ขอให้ได้มีชัยเนาะ
เออมันก็มีมันไม่ได้อดเด้
เอาสีแดงๆเลยปู่
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ชัดดี
มามา
เอา ดูดวงกันดูดวงกัน
โอ้ยมันขาดตอนเด้ลูกเอ้ย คือมันบ่ปะติดปะต่อกัน
ดูมือ
โอ้ขาดทุกตอน ขาดทุกตอนเลยลูกเอ้ย สิติกามิสิติกามิ มาให้มันติดประตูเด้อ มึงจีผักทำไม ไปแวะไปเวียนตรงไหน เขามาไว้อยู่บนเดิมนี่เออเออเออบ่ต้องกลัวดอกไอ้ซ้ำผัวน่ะลูกเออบ่ต้องกลัวมันดอกเออ เอาละที่นี่ เพิ่มให้แล้วเพิ่มให้แล้ว ซ้ำเก่าเลยเว้ยเขาบอกให้กระตังไปซื้อที่เอาไอ้ไปซื้อนี่นะเออ
นั่นแล้ว
เออซ้ำเก่า
ขอหลวงปู่นี่แหละ
ทำให้ได้ก็ซ้ำเก่ามันบ่ให้ถือตังเนาะ เออ ก็หนักอกหนักใจเว้ย
อ้าวไปไหนล่ะ
มันโอเคนี่เด้อีนางคนนี้
อืม
ลูกก็กดผัวก็กด
อืม
อืม ขอให้ถูกวันกระตังเขาก็ได้ ขอผัวน่ะขอให้ถูกวัน
อืม
ถูกวันมันก็ได้กระตังมึงขอผิดวัน ปากมึงก็ซักซิดอยู่ดอก ด่าเจ็บด่าปวดแท้ๆ
ขอวันไหนเลยยิ่งถูกวัน
โอ้ยวันที่นอนก็เขามึงก็ขอตัว
โอ้
มึงไปขอยังบ่ได้นอนก็เขามึงก็ขอเขา ขอจะเห็นหน้าเขามามึงก็ขอ
อ่า
เออ
ต้องรู้จักเวลาขอนะเวลาเขาอารมณ์ดี
เออ เขาอารมณ์ดีๆจะนิด ให้เขานอนจะนิดจะหน่วยก็ค่อยขอเขา
เอาไปไหนก็อีกากันอยู่
เออ มึงจะโผล่หน้ามามึงก็ขอก่อนเนาะอีนางเอ้ย เออ ใส่พิษนิ้วตกเดียวลูกถอดซะลูกถอดซะ
แล้วอยู่ไหน
เขาใส่นิ้วนี้
ๆนิ้วนาง
ใส่ พิษนิ้วเจ็บป่วยได้
อืม
เออ สุขภาพร่างกายก็บ่แข็งแรงดอกอยู่ดีบ่ว่าดี เออ ได้ดิไหวมึงก็จีได้ดินาง
อืม
ไปวันนี้เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
งวดพรุ่งนี้เด้สิบหกเนาะ
ไอ้บ้านมึงเขาออกวัน
สิบหกกุมภาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้ มา มึงไม่ถามเลยเนาะ
เออนี่ตัวไหนหลวงปู่ให้นะจะเห็นตัวไหนเนาะอันไม่เม่น อันไม่เม่นนะ แต่ตังค์บ่ค่อยมีอยู่
โอ้ หกก็เก่ากูให้ไปไม่เห็นมีใครเอา
บ่ได้ซื้อ
เออ เอาว่ากูบ่แม่นนี่ กูบ่แม่นตรงไหน
อันงวดเดียวให้แม่นนะนี่ เอาสามตัวเลย
เอาสามตัวนี่
จ้ะ
โอ้ โ
หกสองหนึ่ง
เอาไหม
เอา
พอยัง
พอจ้ะ
มึงพอนี่
เอาสามตัวนี่แหละ
มาทำเดี๋ยว ตัดเลยเนาะเนาะ
พอจริงๆนี่ลูก
จ้ะ
กูว่ากูยังบ่พอดิ มึงบ่เอานี่ มึงบ่เอากูเอาหมดดิ
เอา
กูเอาหมดเลยดิ โอ้ยไอ้ยังงามเด้อ
งามเลขงามแท้ๆ ปูชอบตัวไหนจ๊ะเนี่ยงวดไหน
ผู้ชอบนี่ลูกนี่
จ้ะ
ผู้ชอบตัวนี้
โอ้สามตัวเลยหกสองหนึ่งอืม
<laughs>
ตบเอาไว้เลยอย่าให้มันไปไหนอะดูสิ
ตัวนี้ มึงตื่นยัง มึงตื่นยัง
<laughs>
โอ้ บ่ได้ก็บ่ได้เด้อมึงนี่เด้อ ถ้ามึงบ่ได้มึงก็บ่ได้เด้อ
ก็ให้ได้นี่แหละ
ก็มึงก็นั่งซื่ออยู่นั่นเด้ ชอบไหมลูกชอบกันไหมชอบ
ชอบ
ชอบจ้ะชอบ
กันไหม
ชอบจ้ะ
เออ
งามอยู่เนี่ย หกสองหนึ่งก็สี่ศูนย์
ถามอะไรอีกไหมลูก
ถามอะไรไหม
บ่ได้ถามหรอกจ้ะ
ต้องการแค่นี้นะ
จ้ะต้องการนั่นนี่แหละ
โอ้ ว่ายังไง โชคดีมีชัย
สาธุจ้ะ
คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้
ถูกแล้ว
วิจารณญาณในการรับชมจ้า คลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ค่ะ